ค่ะปู่คะนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุเจริญพร
ค่ะโอ้ได้โชคได้หมานตามๆ
ไอ้พรผ้าด้วยสุภาด้วยพรชาแนลนะ
ค่ะปู่
กะ ผู้มาละรับ
ค่ะ
กะ
พอดี
ก็ได้แล้วละก็ได้แล้วมานั่งได้นั่งได้วังเว้นน่ะนะนั่งเว้น
ค่ะ เดี๋ยวโซ่ดีเอ็นเอของเก่าก่อนนะปู่เด้อมื้อเช้านี่ลูกยิ่งตัวนี้ไปเลยเด้มื้อเช้านี่ก่อนเลขออกค่ะ
เนี่ย แม่นแม่นเอาโซ่ไป ได้แล้วได้ดีแล้วดีแล้ว ก็ว่ามันใหญ่ตัวนี้มันล้านเปอร์เซ็นต์
ว้ายจังมั่นใจจังไดคือ
ลาง
ส่งไปให้คักแน่แท้ปู่ให้ตัวเดียวฟันตัวเดียวคักแน่แท้
เอาก็ฝันว่าคันฝันจังซี่ของคำนั้นจะฝันว่า
อืม
ได้ปลาตายปลาก็มันก็ตายมันก็สูญอยู่แล้ว
ค่ะ
มันเห็นตายแล้วมันเห็นคนตายแล้วนะ มันเห็นคนตายแล้วบัดนี้ก็มาเห็นป่ามันก็ต้อง08 ล้านเปอร์เซ็นต์นะมันก็ยังพงไปพ่อนสื่อเด้อพ่อน
อืมค่ะ
พ่อนไป ค่าน้ำมันรถเด้อพ่อนแลนไปได้มา
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะ
ห่วยก็มันว่าปู่ว่าคันใดป่าตายจับพร้อมนี่เนาะปู่เนาะคันเอาหาใส่นี่
งาน
แข็งๆคักปู่ค่ะ
นั่นแหละ ก็นั่นอยู่ดีล่ะ
ค่ะ
ก็บอกอีก ช่องหนึ่งอยู่ดีล่ะ
อืม ค่ะโอ
บอกช่อง้หนึ่งบอก
ค่ะ เออที่ทายไปเนาะมีช่องหนึงมาทายไป่ศูนย์หาอยู่เนาะปู่
แม นช่องหนึ่งบอกหนึ่งช่องหนึ่งแต่ช่องนั้นก็
อืม
<coughs> ให้ลงอย่างอื่นนะแต่บ่ลงปูมารับปูมารับนี่
ค่ะค่ะ ค่ะ ปู่มาลับๆเนี่ยแหละค่ะ DNA
ปูมารับนี่ให้แต่ช่องพรผ้าด้วยสุภาด้วยพรชาแนลตันนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่
ให้ตอนนั้นเพราะว่าได้ว่าอุปถากปู
ค่ะสาธุค่ะปู่สา
ปูก็ได้ มันบุญคำคุณทู่ร่วมกันนะ
ค่ะ
ก็เลยเพียงเบิ่งว่า <coughs> ฉันเป็นสิเป็นลูกศิษย์ลูกหาเฮาแต่ศาสตร์บางกร
ค่ะ
สิคำชั่วเฮาก็สิขอให้เลยเข้าเมื่อคืนปูก็อธิษฐานฝันเด้
ค่ะปู่ค่ะปู่
จำได้บ่ ฝัน <coughs> ที่อธิษฐานสวดอภิธรรมจิตคัมภีร์
ค่ะที่เมื่อคืนนี่ไปสวดเนาะปู่เนาะ
แล้วก็ อธิษฐานขันมันบ่แม่นตัวนั้น <coughs> ตัวนั้นเฮาก็แค่เฮาจุดธูปซื่อๆจุดธูปอธิษฐานซื่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้เพิ่นก็มาเข้าฝัน
อืม
ให้ทั้งงวดนี้ ให้ทั้งบนให้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวทั้งบนทั้งล่างเลยนะงวดนี้นะให้
โอ้ค่ะปู่ค่ะ อืม
พอ มันอยู่ใน สมาธิแล้วนะ
ค่ะปู่โอ้ค่ะ
สมาธิแล้ว สมาธิแล้วงวดนี้สมาธิ
อันบัดนี้ปู่ว่าร่องอันที่ว่าให้พรจุดธูปก่อนนอนพรจุดธูปบัดนี้ คือสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางหยังล่ะปู่เพิ่นว่าสิเลื่อนตำแหน่งให้ว่าซั่นปู่
ที่
ฝันจังสิเลื่อนตำแหน่งนี่
คะแนนตำแหน่งก็ดีตัวไหนตำแหน่ง
ค่ะเลื่อนตำแหน่งให้ว่าซั่นปู่
นะแมน
จังว่าปู่ซอยศาสตร์นั่นแหละคันมันบ่ 08บ่มานี่จังตัวปู่
แมนแมน แมนแมนกันนะนั่นแหละเพราะว่า
<laughs> นะปู่
คิดว่า เพราะว่ามัน มักตั้งแต่โดนแล้วนะ08 มักแต่โดนแล้วมักแต่โดนแล้วมักแต่นั้นนะแต่เขาไปปู
ค่ะ อืม ค่ะ
ปู่หวายกับ ยังมาตีเขา อังน่ะไอ้น้องนัดนี่เด้ว่า 08 08นาง08
ค่ะ 08เนาะปู่ ค่ะนักจิตสัมผัสก็ไปตีให้ปู่ยุค่ากับเขาสามตัวตรงเลยได้ปู่โอ้ยสามตัวโตดค่ะ
08นั่นน่ะ นะแม่ แม่น นั้นเรามีจิตของเขาอันนึงที่นั่น
ค่ะเพิ่นมีจิตสัมผัสเนาะปู่เนาะ
แม่ นของที่เราเอาให้หัวเองสิเราก็สิสัมผัสได้ว่ามันจังไดนะ
ค่ะ ที่ลูกไปตีให้ปู่ยุค่าเขาสามตัวเลยได้ลูก เออที่ว่าลูกว่า4บวก4เป็น8 8 8 0 5เด้ 8 8 5เออเพิ่นบอกให้พาลูกไป
แต่งวดนี้ ก็ที่ให้ แต่ให้มื้อนี้เพราะว่าอยากให้ FC ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะ
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้
ก็เลยปล่อยต่องวดไปเลยเนาะปู่เนาะ
แม่นก็เลยตัวตอนงวดมันอยู่ มันคิดว่านะ เสียงเบิ่งอะนะเสียงเบิ่งขันพ่อนเป็นลูกศิษย์ของแต่ศาสตร์ปังกรเคยคำไปสู้กันมันก็เอาก็เขางวดนี้แล้วก็งวดต่อไปการเขาก็เขาไปตลอดละ
ค่ะสาธุ
บ่ต่ำกว่า7งวดนะพ่อนยัง
ค่ะบ่ต่ำกว่าเจ็ดเนาะปู่เนาะ
ตาม7งวดคือสิ เคยให้อยู่สมัยอยู่อุบลเนาะ
ค่ะปู่
เคยให้ทั้งเหล็กไทยทั้งเหล็กลาวนะสมัยก่อนมันบ่มีเหล็กหาน้อยหาอย่างนะ
ค่ะ
มีลาวก็ออกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะ
ค่ะปู่
ลูกศิษย์อยู่อุบลหูดีวันต่อ
ค่ะ
<coughs> ปู มานี่ก็ เขาอยู่บน6 ปีบ่เคยผ่านจักเทีย
ค่ะ
ลูกศิษย์ว่า125งวดเราได้เนาะเรามีเงิน30 ล้านนะอันนี้นะ
ค่ะโอ้ พรพระรวยขออาภาพจักขั้นก็เอาละปู่
<laughs> ได้
<laughs>
คันจริงใจกันนะเขาได้เลย
พอได้ ค่ะ ค่ะ
ลูกศิษย์ก็หลายคน นาง
อืม
หนึ่งก็ออกรถก็ให้ออกรถหาเลยออกรถให้ก็เอารถมาเจิมก็ถึกแสน
ค่ะ
200,000 กว่าบาท
ค่ะ
งวดแรก
พอได้เวลา
ก็มี
ปู่สิไปหันมานี่พอได้ขั้นใหญ่ๆไว้ถ้าฮับพาไปหันไปนี่ในสนดอกปู่
แมน แล้วก็อยู่บนก็มีลูกศิษย์ด้วยก็มาอยู่นี่ก็มีลูกศิษย์ถือรางวัลที่หนึ่งนำก็มี
ค่ะ
เป็นผู้ซอยพยาบาล <coughs> ก็มีถือรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ แล้วแต่ความศรัทธาของคนความเชื่อของคนนะอันนี้มันห้ามกันไม่ได้
ค่ะปู่ ค่ะ
ความศรัทธาความเชื่อและผู้ก็มั่นใจ
ค่ะ
ว่าป้อนนี่มาซอยผู้สร้างนะว่าผู้สร้างผู้ก็ได้มั่นใจผู้ว่าต้องได้แน่นอนคนใด
ค่ะปู่ ค่ะ
หมดหน้ายังได้3ตัวนะ
สาธุปู่
พ่อนไปเสี่ยงเบิ่งให้น้องน้ำไปเสี่ยงเบิ่งแต่ละตัวก็ได้นั่นนี่เพราะว่าเขา
ค่ะ
เต็มเลยคิดว่านะ
ค่ะ
อันนี้เฮาบริโมกแต่เฮามันมีในอยู่ในความรู้สึกเฮาคำว่ารู้สึกนี่มันเป็นรู้สึกทางสมาธิรู้สึกทางจิตสัมผัสแบบนึงนะ
ค่ะ ค่ะปู่ ค่ะปู่
จัง พรจะไปเสี่ยงเบิ่ง
ค่ะ
หรือแต่ว่ามีแน่นอนเพราะว่ามันอาจพิเศษ
ค่ะ อืม อืมนานนานนาน
นะ นั่นก็มีจิตสัมผัสให้นัดสี่
ค่ะ ค่ะ
นัดจะมาสี่นะ
อันนี้ฝากไว้ต่องวดเนาะปู่เนาะอันให้ไปคัดกรองซอยกันก่อนเนาะปู่
แม่ต้องงวด แม่นต้องงวดเอา
ให้ไปคัดของกรอง
ที่
ส่วน
อันนั้นถือบ่ระบุถือบ่
อืม
ได้เบิ่งคลิปบ่ไอ้ คนโคราชสองผัวเมียนะ
จังว่าปู่จังว่าเพราะว่าถ้าผู้ใดเบิ่งโค้งสุดท้ายเมื่อเช้านี้ให้ว่าบ่รอดอ่ะปู่ได้เบิดคู่คนเลย
เนาะ ได้ คัน
เพราะว่าพร
คันตามปู่มาลับๆนะปู่มารับเดี๋ยว
ค่ะ เพราะว่ายิ่งตัวนี้เลยค่ะ ปู่ยิ่งตัวนี้ตัวเดียวไปเลยเมื่อเช้านี้
แม่นแม่น
นะเพราะเมื่อเช้านี้ ทายไปตัวนี้ตัวเดียวของปู่ลับๆเนี่ย ค่ะนี่อันนี้ DNA ของเมื่อเช้านี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะผู้ใดได้เบิ่งวิดีโอของพรพระรวยก็คือสิได้โชคได้หมานตามๆกันเนาะค่ะ เลขตัวเดียวหางเดียวเน้นๆเนาะค่ะ อันนี้ DNA ของเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ของเก่ามันผ่านไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่ถือก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
เอาไหมเอาไหม
เอาไม้สู้ๆกันไหมค่ะ
เอาไหม
พี่น้องค่ะ นี่นะคะ
ระวังพิเศษนะ
ค่ะ ปู่สิเน้นตรงพิเศษเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ เลขพิเศษนะคะ พี่น้อง
พิเศษนะเลือก
ค่ะ
แต่ที่บุญวาสนาของไผมันแต่ว่า
ค่ะ
ความรู้สึก ที่นั่ง สวด ก่อนเลขจอกมันก็จะมีความรู้สึกมา
ค่ะ
ว่า เลขตัวนี้ยังงวดนี้
อืมค่ะ
วันที่16 ธันวาคม
ค่ะปู่
2565ว่ายังอยู่นะ
ค่ะ
ว่ายังอยู่ ก็ที่ตรงกับ ครูบาอาจารย์องค์ ท่านใดกับบ่ฮู้นะ
ก็ลองเบิ่งเนาะปู่เนาะ
แม่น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 
ค่ะจังใดก็เป็นเพียงแนวทางเนาะปู่เนาะค่ะผู้ใดมักผู้ใดศรัทธาผู้ใดเชื่อก็ค่อยเอาไปลงทุน
แม่นเป็นทาง แม่น แม่นแม่น ก็ขอฝาก FC ของพรพารวยหรือ FC ใหม่ FC เก่า FC ใหม่ FC ใหม่ๆใหม่กำลังมาอีกหลายแสน หลายแสนในล้านคนก็เข้ามา กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน <coughs> ก็ เพื่อติดตามก็ได้พอได้ที่บอกมากก็จะมันจะดิ่งเข้ามากก็จะเห็นรถนะ
ค่ะ
พรพารวยคือพรแปลว่าสมปรารถนา สมปรารถนาพารวยพารวยให้สมปรารถนาคำแปลนะ พรแปลว่าสมหวังสมปรารถนา คำว่าพร รวยก็มันตายตัวเดียวรวยกับผ้ากับตายตัวเดียวผ้าไปด้วยนะพรผ้าไปด้วยสมปรารถนาเด้อคำ
สาธุ
เป็นคำแปลตัวนี้ <coughs> ขอให้สมหวังสมปรารถนา ให้ FC ทุกท่านทั่วประเทศทั่วโลกทั่วทุก ต่างประเทศแน่ลูกศิษย์ลูก ญาติโยมหรือ FC อยู่ต่างประเทศคนไทยอยู่ต่างประเทศที่ เขามาติดตามพรพารวยสุภารวย พร Channel <coughs> กับเบิ้งทุกช่องเด้อสุภารวยกับเบิ้งนำ
ค่ะ
พร Channel กับเบิ้งนำนะก็ได้เบิ้งทั้ง3ช่องเบิ้งช่องใดช่องหนึ่งก็ได้เบิ้งทั้ง3ช่อง
ค่ะสาธุ
ก็จะได้มีโชคมีลาภอันเบิ้งพรพารวยสุภารวยก็ ขอปู่มาลาบกติให้แนวทางตลอดไป
ค่ะสาธุค่ะปู่
ตั้งที่ งวดนี้งวดแรก
ค่ะ
วันนี้งวดแรก
มันแรกก็เข้าเต็มๆเลยเนาะปู่เนาะค่ะ
แม่น งวด วันที่6งวดที่2ก็สิให้ตลอดไป
ค่ะ ค่ะจอมือจอเว้นมากก็
ปู่มาละ ก็
สิคัดเน้นให้อยู่เนาะค่ะเนาะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะ
ตอน ก็ มามื้อนี้มาค่ำเนาะ
ค่ะปู่
มาค่ำก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
มาค่ำดีก็บ่มาก็บ่ว่าตั้งใจว่าสิให้แล้วว่าตั้งใจให้แล้วเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
FC เขามาไปหาจับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคันให้จัดให้ซาชาปัจจุหาบ่ได้ก็สิเต็ม
ค่ะ
ก็สิโอ้ยลอตเตอรี่หาบ่ได้หา ตัวพิเศษก็สิ หาได้ดอกพิเศษนะ
ค่ะ
พิเศษหาได้ดอกทางบนทางล่าง
ค่ะ
แล้วก็ขอฝาก ปู่ก็มาสร้าง นี่แหละสร้างไอ้ ธรรมจอก
ค่ะ
มาธรรมจอกมาซอยสร้างธรรมจอกก็ขอฝาก
ค่ะ ค่ะ
FC ทุกท่าน มาเที่ยวมาเบิงธรรมจอก น่าอยู่เป็นที่สถานปฏิบัติธรรม ก็ยังขาด หลายๆอย่างขาดศาลาขาดกุฏิวิหารขาดห้องน้ำยังบ่ทันสมบูรณ์หลายๆอย่างฐานพระทุกอย่าง
ค่ะปู่
กำลังสร้างหัวก็สร้างก็ได้พรมาสร้างได้ พรมาสร้างคือก็ <coughs> พรเรามีพรสวรรค์ให้ตัวอยู่แล้วสร้างก็ดีอาศัย FC อาศัย ญาติโยมทั่วประเทศนะ เขามาเบิ่งเขาพอมีโชคมีลาภก็ร่วมกันสร้างผู้ใดบ่ได้มากก็ ผลปัจจัยมา5 บาท10 บาท20 บาทกันแล้วแต่50 บาท100 บาท นะ200 บาทก็แล้วแต่นะ
ค่ะปู่
ร่วมสร้างจะได้ โชคลาภร่วมกัน ทุกๆงวด ขอฝาก ช่องพรพารวยสุพารวยพรชาแนลเด้อทุกท่านทุก
ค่ะสาธุค่ะปู่
คนทั่วประเทศ ขอให้เขามาเบิ่งพรพารวยอันอยากรวยกับมาเบิ่งพรพารวย
ค่ะ
พรพารวยจะติดตาม เซียนต่างๆครูบาอาจารย์ต่างๆหลวงปู่ต่างๆหลายๆต้องการมองใดก็ นั่นมา
คอมเมนต์มาแล้วเนาะปู่เนาะ
คอมเมนต์มา
ค่ะ
บอกว่าต้องให้ต้องการเพราะว่าอาจารย์รูปใดองค์ใดเซียนใดคอมเมนต์มามักผู้ใด อยากให้ติดตามผู้ใดก็ขอให้ FC ทุกท่านทุกคน ติดตามคอมเมนต์มาแล้วก็ความรู้จะจัดการให้สมหวังสมปรารถนาเอา
ค่ะ ค่ะปู่ค่ะ
ก็ขอให้FC ทุกท่านทุกคนที่นะฮะถูกแล้วก็ขอให้ถูกมากๆอีกบางคนที่สมมติวันถูกจะเพิ่มเสียกำลังใจ
ค่ะ
งวดหน้ายังมีต่อไป พิจารณาเอา
ค่ะ
ก็อย่า <coughs> เล่นหนักเล่นพ่อหอมปากหอมคอ
ค่ะ
ซื้อพ่อหอมปากหอมคอเพื่อจะ ได้บางทีบุญเฮายังบ่ทันถึงแต่เฮาก็ซื้อน้อยบุญเฮาถึงเฮาซื้อหนักๆก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งอันนี้ก็มีเป็นแนวทางให้ FC ทั่วประเทศเป็นแนวทาง ให้หาจับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อจะได้ มีโชคมีลาภกันต่อไปใส่หนี้ใส่สิน ทำบุญทำทานสมปรารถนาทุกๆท่านทุกคนเด้อ
สาธุค่ะปู่ขอบคุณปู่หลายๆค่ะสาธุค่ะ
อาจารย์ สาธุสาธุพัน